สวัสดีค่ะ MommeChidjun วันนี้เราจะเดินทางไปไหน <laughs> เรามาจากเชียงใหม่มากรุงเทพค่ะ เป็น one day trip ของแม่ ที่วันนี้มากรุงเทพมาทำงานที่สำคัญ วันนี้เราจะมาถ่ายโปรโมทละครซ่านเสน่หาที่เราตั้งใจถ่ายทำกันจะได้ on air แล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้ชมกันเร็วๆนี้ ไม่รู้ว่าตอน YouTube ออกละครน่าจะออกแล้วแหละ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปทำงานกับแม่ ตามติดมามีไปทำงาน วันนี้เราจะไปช่อง 3 กัน แล้วก็คิวถ่ายก็คือแน่นๆเลยจ้ะ จะมีทั้งแบบถ่ายภาพนิ่ง โปรโมทละคร แล้วก็ไปรายการของช่อง 3 ด้วยนะคะ โอเคซ่านเสน่หา ลุย ไปกัน นี่จ้า เรานึกว่าอยู่ลอนดอน ลูกสาวจัดรถแบบว่าเป็นแท็กซี่ลอนดอนอ่ะเอาของขึ้นรถเราก่อน เหมือนเราอยู่ประเทศลอนดอนเลยอะเธอ เราไม่ได้ไปต่างประเทศเราก็ซ้อมๆ สมมติว่าเราไปลอนดอนกันเนาะ ลอนดอนมาลีนนท์ค่ะ ไปค่ะ ขณะนี้นะคะ 11โมงตรงแล้วจ้าเข้านัดเรากี่โมงอะลูก
ขอบคุณครับ เข้าร้านเราเที่ยงค่ะแม่ใช
โอเค
่
ที่ทำงานนัดเที่ยง รู้ไหมฉันต้องตื่นกี่โมง
นี่ตื่น6 โมงเช้า
นี่ตื่น6 โมงครึ่งตากล้องตื่นกี่โมง
ตื่น7 โมงครับ ตื่นจากบ้านอยู่ใกล้สนามบิน
เธอตื่นสายสุดเลยนะเธออะแล้วเธอก็ถึงคนแรก ฉันมาจากไหนรู้ไหม ฉันมาจากบนดอย
นี่มาจากในเมือง
เราแบบ work life balance มาก
เลิกแล้ว
เมื่อวานนี้เราไป spend time กับลูกๆ และสามีบนดอยมา แต่เช้ามาก็แบบปลุกลูกตื่นอย่างเช้าเลย ลงดอยมา1 ชั่วโมงถึงสนามบิน และนี่ค่ะ แต่ต้องไปทำงานเที่ยง แต่เราต้องตื่นเช้าเบอร์นี้เลย เพราะเรามาจากเจียงใหม่เจ้า
แต่ตอนเช้าแม่ไม่ได้แค่มาตื่นมาแค่สนามบินอย่างเดียวนะ ต้องส่งลูกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ส่งกำลังใจให้ลูกด้วย
เออใช่ส่งรูปด้วย ชีวิตแม่พลอย ใครว่าง่าย
แล้วตารางงานวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ
เออ
มีโปรโมทละครซ่านเปิดกองวิก3ถ่ายโปสเตอร์อีก 3-4 เซต แล้วยังมีต้องไปสัมภาษณ์งานอีก จบมาปุ๊บต้องไป
เออ
fitting อีก 3 ชุด
อ่า
แล้วต้องรับงานลูกค้าอีกจ้าวันนี้ก็คือวิ่งรอบทั้งวัน
เราก็ยัดให้แน่น ไม่ยัดก็คือไม่ใช่เรา
แต่ในขณะเวลาที่ว่างนั้นแม่ก็ยังมีคอนเทนต์
เออ
TikTok อยู่หนึ่ง
ใช่ใช่ฉันก็กะว่าวันนี้เราเจอนักแสดงเยอะมาก เรามีนักแสดง professional มืออาชีพเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าสามารถแบบ TikTok นิดนึง เราก็จะแบบแทรกเข้าไป ดูจังหวะก่อนนะว่าจะได้แทรกแค่ไหน แต่ว่าก็เตรียมเรื่องมาละ เรื่องไหนเล่นกับใครได้ เตรียมดูกันว่าวันนี้จะได้กี่งาน จะได้กี่ job อะตามไปดูกันนะจ๊ะ
จ้า
การถ่ายโปรโมทละครเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ ผู้จัดเขาเป๊ะจริงๆ ดูสิคะพวกเขามี reference นู่นนี่นี่นั่นมานะรุดวี เดี๋ยวรุดวีจะประมาณนี้เลยจะสับประมาณนี้เลยจ้ารุดวีต้องขาเรียวนะคะรุดวีต้องแบบว่าเป๊ะๆปังๆจ้า เป็น group shot สวยเนาะดูดีเชียววันนี้เราจะมากันครบๆแล้วก็นี่เสื้อผ้าของรุดวีใช่ไหมคะ
ของดูแล้วสวัสดีครับ
รุดวีใส่ทุกสีเลยนะคะตอนแรกเราก็ว่าเราจะเอาชุดนี้มาใส่มางาน แต่ปรากฏว่าเขาก็จัดมาให้ตรง character แสดงว่าใจตรงกันหนึ่งชมพูก็มี
นี่ก็แซบอยู่ได้ครับ
อ่ะ เมลาเซล่าสองใส่ชุดนี้ปุ๊บต้องกินวอด้าเมลาเซล่าทันทีอย่างเงี้ยหรอสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้เราจะใส่ให้ครบทุกชุดเลยนะคะเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะมาเดี๋ยวแต่งหน้าก่อน เป็นไงล่ะเวลารถระวีจะออกบ้านน่ะก็เนี่ย1 2 3 4 5ต้องมีคนดูแลประมาณนี้กว่าจะออกบ้านได้ต้องตกพี่หมื่นได้สักวันหนึ่งแหละเอาล่ะเดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะอันนี้เป็นเทคนิคเธออย่ามาแอบดู แต่งตัวเสร็จแล้วลุคของลุคระวีเห็นไหมคะรุดระวีไม่ธรรมดาต้องตะโกนเบอร์นี้ใส่ชุดสี shocking pink ใส่รองเท้าสีชมพูไปหาผู้ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพนิ่งก่อน1เซตนะสำหรับภารกิจแรก นี่ค่ะพี่นัทผู้กำกับเราเป็นแฟน YouTube เราด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นแฟน YouTube ด้วย
เจอปุ๊บถามถึงคลิป YouTube เลยเห็นไหม ติดตามทุกคลิปนะ
โอ้ตอนนี้ไล่ดูไม่ทันแล้วเยอะเลย
รุดพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายภาพนิ่งลุคแรกแต่เดี๋ยวเราก็เจอกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเธอไม่หนีไปไหนนะโอเค
ได้เดี๋ยวเดินไปหาใช่ไม่หนีไปไหนเดี๋ยวไปหา
จ้า เธอลองไปแอบดูเดี๋ยวดู part นางเขาโพสต์นะคะบอกเลยตั้งแต่ฉันเห็น reference เขาส่งมาในกลุ่มไลน์ก็แบบโอ้ reference การโพสท่าวันนี้ทำให้ลำบากใจไหมคะถามนางเอกของเราก่อน
น้องจะเอาอะไรไปเซ็กซี่สู้พี่พลอยนะ
เดี๋ยวไปดูกันบอกเลยว่าวันนี้ภาพนิ่งไม่ธรรมดาแซ่บๆทั้งนั้น ก้นเด้งๆหน่อยเฉลียวก้นเด้งๆหน่อย
ฉันชนะเหนือเหนือ
เออดี
ใช่เลยเนาะ
นะคะ
ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวของพลอยกับพงก็มีนะคะ
คลอดน้อง
ดีมาก
เสร็จแล้วบอกเลยว่าแค่ teaser ก็น่าดูแล้วละครจริงจะสนุกแค่ไหนจะแซ่บแค่ไหนต้องติดตามแล้วล่ะเนาะ
หนักกว่าเดิม
หมุนไปเลย
เดี๋ยวจะหนักกว่าเดิม
หนักอยู่
โอ้ ปกติแบกลูก
สวยดีเลิศ
ปังเนาะ โทรไปปรึกษาพ่อก่อนค่ะ
แล้วถามว่า
ไม่เป็นไรเรื่องนี้บอกแล้วว่าพ่อต้องไม่ได้ดู หื่นไม้ ส่วนเราก็คือ รุกระวี สนุกมากไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดมาต่อที่เราถ่ายไปมันยังร้ายน้อยไป เป็นไงละภาพนิ่งลุคแรกเดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างใส่อีกชุดหนึ่งชุดสีแดงแล้วก็สัมภาษณ์จ้ะโอเคเดี๋ยวไปแปลงร่างก่อนนะ ไม่ซีเรียสเนาะแบบสนุกสนุกขำๆเมาๆโอเค
นี่เป็นรถหน้ากล้อง
พลอยชิดจันทร์ค่ะ รับบทเป็นรุดระวี ก็เป็นผู้หญิงที่มั่นใจ นี่แหละเข้ากับเต้ยแล้วก็คือเล่นกันตั้งแต่ตอนซ้อมมากกว่า ฝากติดตามด้วยนะคะ ซ่านเสน่หากับรุดระวีพลอยว่ารุดระวีไม่ได้ร้าย ยังไงร้ายไม่ร้ายติดตามชมกันดูนะคะ แล้วบอกกันด้วยว่าร้ายไหม อันนี้เล่นไปละ โอเคโอเคผู้กำกับมาผ่านแล้ว คือเรายืนกันแบบมันหนาวมาก
จริง
มันหนาว
หนาว
เขาอยากเล่นบทกิ๊ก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 ได้กีได้ตบตรงนี้
นี่ไงจริงๆโอ๊ยรู้ละนี่เล่นเป็นแฟนใหม่ แฟนใหม่พี่วินได้อยู่ หลังจากที่โดนนี่ทิ้งละ
ก็แบบว่าประมาณ 700 เดซิเบลได้
ไหนลองเรียกสินางคมชาติกลับบ้าน
นางคมชาติกลับบ้าน
จริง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 
จริง
นี่ไงเป็นกรรมตามสนองที่ทำกับลิไว้ในเรื่องนะคะแล้วก็เจอนนี่เข้าไปฝันร้ายที่เป็นจริงพี่วินบอกพี่วินเล่นจริงอะไรจริงแบบตบจริงนั่นจริง
โอ้ย วันนั้นตอนที่ง้างมิ้นเนี่ยบีบแขนแรงไหลเคลื่อนแกรก
จริงปะเนี่ยพี่แหวนหนูโดนพี่วินเขย่าเนี่ยหนูนึกว่าหนูเป็นชานมไข่มุก
จริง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 
ให้เวลาพี่วินเล่นนะคือพี่วินใส่พลังแบบเต็ม
ใช่
ตั้งแต่ซ้อม
ไม่แต่ต้องเล่นจริง
ตั้งแต่ซ้อมก็คือเต็มเลย
ต้องคนนี้
อารมณ์ไม่ได้
เวลามองก็ได้ในฉากนะแพ้สายตาเขามากเลยโอ้โห
จริงเหรอ
สวยเหลือเกิน
พี่วินไม่แพ้สายตาหนูบ้าง
โอ้โหอีวิน
มาถึงลุคอีกหนึ่งลุคนะจ๊ะรุดรวีต้องเจอกับลลิตาแล้ว ตอนนี้หนาวกันอยู่ จะดวลกระโดดตบแล้ว หนาวจริง เราก็ยังคิดถึง
ได้
แหละ ไม่เจอกันนาน
inner ของพลอยคือฉันจะเอาผู้ชายคนนี้ให้ได้
อุ้ยสวย
มิ้นไปทางซ้ายที่2 เซนค่ะอีกนิดเดียว
เดี๋ยวนะ
โอเคครับครับ
เฮ้ยดีนะ ผมมอง
1 2ครับพร้อม1 2
ใช่ครับเรื่องของอันนี้เป็นแบบยืน อุ้ยสวย โอ้ยสวย
สวยอ่ะดี
1 2 3ต้องเปิดขาขึ้นมาแค่นั้นแหละถ้าจะเอาชนะ
ถ้าจะเอาชนะเปิดขาขึ้นมาเพราะฉันถกแล้วไง
1 2 3
ทุกคนส่งพลังเด็กๆออกมาฉันนะดี
ไหมล่ะแต่ละช็อต อันนี้เป็น exclusive มากๆเลยนะ ได้มาดูเบื้องหลัง กว่าเราจะได้แต่ละช็อตใช่ไหม
ก็มีง่าย
เหมือนโยคะเบา
จริงตะกี้ยกขาขาเริ่มจะสั่นแล้วนะเอาล่ะปะแล้วอีกชุดหนึ่งเราต้องเปลี่ยนชุดหรือว่าชุดเดิมเปลี่ยนชุดนะคะ โอเคมา เขาย่อกันแล้ว งานนี้ต้องย่ออย่างนี้ อันนี้คือเซตรวม เซตรวมตัว
นี่ก็คือไปจับขึ้นมาวินจับขาอย่างนี้นั่นแหละ
จับขาหลัวเก่าได้
เกี่ยวเรานัวกันไหมท้องเสีย
ได้นะครับ
เอาจริงเหรอเกี่ยวกับอะไรด้วยเร็ว
มิ้นสวยแล้วพี่บอยสวยแล้ว มืออย่างนี้
ครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่ว่าเนี่ยจะย่ามาดู
บอกเลยว่าทุกคนต้องไม่เคยเห็น teaser ละครที่แบบปังขนาดนี้ สับขนาดนี้ยังกระถ่ายแฟชั่น ยิ่งกว่า Vogue เลยนะจ๊ะ ดูสิกว่าจะได้ท่าที่ลงตัว
ครับ1 2 3 1 2 3ครับตรงนี้ครับ1 2 3แต่ละพี่1 2
อ๋อรู้แล้วแก๊ปโน้มตัวมา
นี่พระเอกอีกคนหนึ่งของเราพี่กัสมะนะคะ
ยินดีครับ
ทั้งเรื่องเราเจอกันแค่ฉากเดียว
ใช่ดีใจนะครับ
แต่ก็เจอกันบ่อยอยู่เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวฝากละครดีกว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะบทพี่เดี่ยวก็แซ่บไม่แพ้กันนะเป็นไงคะเป็นพี่ชายที่เป็นยังไง
ครับ ครับ เป็นพี่ชายที่แสนดีมาก ดีแบบดีมากๆจากที่เคยผ่านมา
พี่ชายคนโตของครอบครัว
ใช่เป็นการชนระหว่างคุณพ่อกับน้องสาวที่จะมีปัญหากัน
คือเฮียนั่นเอง
ใช่แล้ว
และเฮียก็แบบมีเรื่องดราม่าทุกคนจะต้อง
ใช่ มีความรัก
เสียน้ำตากับพี่เดี่ยว กับพี่กัสมะแน่นอน
หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นคนร้ายในตอนจบ
แน่นอนคนอย่างพี่เดี่ยว
ทำไมอินขนาดนั้นเนี่ย
ก็แกล้งน้องตลอด
นี่เขาเป็นพี่น้องกัน
ใช่แล้วก็ยินดีนะครับกลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งหายไปนานมาก
นานมากเลยกลับมา
ดีใจที่ร่วมงานนะครับ
ขอบคุณค่ะเจอกันนะ
ซ่านเสน่หานะ
ต้องดูต้องดูต้องดู
ครับ
ครับอ่ะ
แม่
แหมจะยากเลยนะ
ผมแม่ก็ต้องสับแต่เรียกแม่นี่เหมือนลูกเรียกเลยนะ
ได้เลยไหมครับ
ค่ะ
คนนี้
โอเค
ผู้จัด happy เราก็ happy เบรกกันนะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ ที่สุดเจอกันคุณแม่
เนี่ยพระเอกของฉันเป็นยังไงบ้าง วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับ รอติดตามชมรุลวีได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างทำงานกับแม่ เรียกแม่
บอกได้เลยว่ามีแต่ความเซ็กซี่ครับพี่พลอย
จริงเหรอ
ใช่ รอติดตามชมดูเลยว่าจะเซ็กซี่จะเปรี้ยวเผ็ดขนาดไหน
ความเซ็กซี่ที่มีอยู่ทั้งหมดอ่ะคือดึงออกมาใช้หมดแล้วนะ ดึงออกมาใช้กับพี่หมื่นเนี่ยที่สุดแล้วนะ
บอกเลยว่าเตรียมตัวรับรองความแซ่บของแม่สุดยอดมาก confirm
โอเค นี่เลยค่ะนางเอกของเราต้องแบบฟาดฟันกับนาง แล้วก็มันยากมากสำหรับพี่เพราะว่าปกติอะมิ้นคือเป็นแบบเป็นน้องรักนางก็จะกุ๊กกิ๊กกุ๊กงิ้งอย่างเงี้ยแล้วพอเข้าฉากปุ๊บต้องแบบฉันจะต้อง
ไม่ใช่แค่พี่พลอยยากคนเดียวแบบปกติพี่พลอยจะเป็น feel แบบพี่สาวว่าใช่ไหมลีเนาะ
แล้วพอเป็นรุดพอเป็นรุดปุ๊บ
กะลิตาเธอ
เราอะใช้ผู้ชายคนเดียวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่แล้วเรื่องนี้เป็นยังไงให้น้องฝากละครดีกว่าเพราะว่าเรื่องเนี้ยลิเล่นแบบเยอะแยะมากมายดราม่ามาก
ไม่ได้เจอพี่พลอยตั้งแต่แบบ
เด็กน้อยแล้ว
10 ปีได้
เกิน เราเจอกันเรื่องสุดท้ายน่าจะแบบโอ้
บัวแรงน้ำปะ
แล้วที่เล่นเรื่องเนี้ยนะ happy มากเพราะว่าได้เจอน้องแล้วก็จะได้แบบมีเพื่อนเพราะคนอื่นในกองเราก็ไม่รู้จักเลยแต่โอเคพอมากองเจอพี่ส้มเจอแบบเจอทีมงานที่เราแบบคุ้นเคยก็ happy มากขึ้นเป็นกำลังใจให้ลลิตาด้วยฉันก็จะแอบเชียร์ตอนดูก็จะเชียร์ลลิตา เอ็นดูนางดราม่าเยอะเล่นยากน่าจะยากที่สุดแล้วป่ะ
ใช่ยากที่สุดค่ะยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
เชียร์น้องเยอะๆนะ โอเค เย้เสร็จแล้วนะคะภารกิจวันนี้ตั้งแต่เช้ายันทุ่มครึ่งโอเคก็ยังมีแรงอยู่ยังได้อยู่ <laughs> วันนี้ก็สนุกมากเลยได้มาเจอกับนักแสดงทุกคนนะคะทุกคนก็แบบมีพลังพร้อมแบบโปรโมทละครกันมากเลยยังไงฝากละครซ่านเสน่หาด้วยนะแม่กลับมาเล่นละครในรอบแบบคือตอนนั้นเล่นสามีสีทองมาวึบนึงแล้วก็เนี่ยมาเล่นที่แบบบทค่อนข้างเยอะและบทสนุกบทแซ่บมากยังไงฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนตั้งใจทำมากๆตั้งใจเล่นมากๆนะคะยังไงฝากละครซ่านเสน่หาไว้ในอ้อมใจด้วยนะบ๊ายบาย ใช่ๆดูแล้วชอบไม่ชอบรุดรวีเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะติดตามแล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์มาเมาส์กันเนาะบาย เย้